นี้อยู่กันในเกม Anime Final Strike นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ AFK Raid ใหม่นะทุกคนที่เป็น raid ของ Dragon Ball นะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเอา Blessing ออกแป๊บนึง แล้วก็ผมจะมาสอนการตั้งค่าด้วยนะครับว่าคือแบบบางทีอะโลกมันจะสั่นนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้เรามากดปิดนะทุกคน อันไหน เอ้ยต้องไปน่าจะต้องไปเปิดในเกมนะครับเอ้ยอันนี้ Camera Shock อันนี้นะทุกคนให้เรากดปิดไปเลยนะครับ ไม่งั้นอ่ะมันจะสั่นนะทุกคนแล้วเราจะไม่สามารถตั้งสคริปต์ได้นะทุกคนคือแบบมันจะสั่นไม่หยุดเลยนะทุกคนโอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปสอนแบบ คือแบบหลักการอย่างเดียวนะทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนอ่ะไปปรับใช้เอานะครับว่าเราต้องใช้ตัวประมาณไหนหรือแบบอะไรประมาณเนี้ยตั้งแบบไหน แล้วก็ให้ทุกคนได้ปรับใช้กันเอาเองนะว่า คือทุกคนต้องใช้ตัวอะไรอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคนะครับ เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะมาสอนตั้งค่าก่อนครับว่าตั้งค่ายังไงนะทุกคน อันนี้ผมจะใช้ในมูมูนะครับ อย่างแรกนะทุกคนให้เราตั้งตัวนี้เป็น PC นะครับเนี่ยเห็นปะโอเค แล้วก็ยืนตรงนี้เลยปึ๊บโอเค ผมจะทำการยืนตรงนี้นะทุกคน เนี่ยแต่ว่าเกมมันชอบแบบ มึนนิดนึงเนี่ยมันชอบเป็นเงี้ย เราจะปล่อยเลยนะทุกคน ถ้าสมมติมันหน้าไหนคือจะหน้านั้นเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาตั้งค่านะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับปึ๊บเราก็กดที่รูปเมาส์ แล้วก็การตั้งค่านะครับ แล้วผมจะตั้งอันเนี้ยเป็น F8 นะทุกคน เพื่อที่จะเป็นการเริ่มอัดนะครับ ก็ save ก็ save โอเค อันนี้คือผมจะไม่แจกนะครับ คือจะแจกไม่ได้นะทุกคน เพราะว่า บางทีอ่ะหน้าจอมันก็จะแบบหมุนไปแบบมั่วซั่วไม่เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวตาแรกนะครับ เราจะปล่อยแตกนะทุกคน โอเค คือถ้าตัวละครผมประมาณเนี้ยมันไหวอยู่แล้ว เพราะว่าตัวละครผมค่อนข้างเก่งอ่ะ ทุกคนก็ต้องแบบไปปรับใช้กันเอาเองนะว่า ต้องใช้ตัวละครประมาณไหนนะครับ โอเค แตกแล้วนี่โอเคนะ ถ้าตายแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราผมจะเริ่มกดอัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มกด F8 นะทุกคนปึ๊บ แล้วก็กดคลิกสัก2วิ แล้วก็กด replay นะทุกคน replay รัวๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็วางตัวเงินนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ยูเมโกะปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็อัพนะครับปึ๊บปึ๊บ ก็มันก็ด่านนี้ถามว่ายากไหม มันก็ ยากพอสมควรนะทุกคน เอาจริง แต่คือตอนแรกอะ ผมไม่รู้ไงว่ามันสามารถปิดสั่นได้อะ โอ้โห เล่นโคตรยากอะจริงตอนนั้นอะ คือต้องแบบเล่นกับเพื่อนนะทุกคน คือเล่นคนเดียวไม่ไหวอะ นี่นะครับ แล้วตัวต่อไปผมก็จะวางวิชนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ วางทุกตัวไปเลยแล้วกัน พออัพเงินถึงขั้น 4 หมดนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อัพ auto เลยนะครับ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวรออัพ auto เสร็จเดี๋ยวผมจะอัพอุนสัก9ขั้นละกันนะทุกคน รอนะครับ อันนี้ก็แค่รออย่างเดียวนะ ด่านนี้มันก็ค่อนข้างไกลนะทุกคน มันก็แบบค่อนข้างจบยากนะครับ เพราะว่ามันไกลนิดนึง ใครที่อยากไปเล่นข้างหน้าก็ไปเล่นข้างหน้าได้นะทุกคน คือถ้าใครคิดว่าแบบตัวเองชิลอะ แต่อันนี้คือผมมาตั้งข้างหลังเพราะว่าเพื่อคนที่แบบ ทีมแบบไม่ตึงมากอะไรเงี้ย ก็จะได้มาเล่นตามข้างหลังได้นะครับ โอเคนะ รอตัวมันตันอะและผมชิลอยู่แล้ว เพราะว่าทีมค่อนข้างตึงนะทุกคน คือแบบเบนนี่มารู้อย่างเงี้ย คือตัวแบกเลยในทีมอะแบบมันก๊อตมาก คือแนะนำให้ทุกคนรีบไปหานะครับ เพราะว่าอัปเดตหน้ามันอาจจะหายนะทุกคน เราห้ามขยับนะทุกคน ห้ามขยับเด็ดขาด คือเราจะปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ห้ามขยับนะ อย่าลืมห้ามขยับ ห้ามขยับเมาส์อะ เพราะว่าเพื่อมันจะ เดี๋ยวเพื่อมันเอ๋อนะครับ มันชอบเอ๋อ น่าจะจบประมาณ 3 นาที ก็ไม่ช้านะทุกคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ช้ามาก ไม่เร็วมากนะทุกคน จริงๆผมไม่ต้องใช้อุนก็น่าจะไหวนะครับ โอเค เดี๋ยวเขาขายตัวพวกนี้กันแล้วกัน โอเค ตันแล้วนะ อันนี้คือผมไม่ได้ใช้อุ่นเลยนะทุกคน อัพไปหน่อยแล้วกัน โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ ทำไมมันไกลจัง ทำไมมันเยอะจัง มันนานมาก 3 นาทีแล้วเนี่ย โอเค หมดแล้วปะ โอ้ยยังไม่หมด โอ้มันเยอะจังวะ มันเยอะมาก โอเค ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเก่งเกือบหมดทุกคนแล้วแหละ เพราะว่าเกมมันก็เปิดมาได้สักพักแล้วนะทุกคน แถมอัปเดตทีหนึ่งมันก็แบบได้แบบแต่ตัวเก่งๆอ่ะ มีแต่ตัวเก่งๆนะทุกคน โอ้มันจบ 4 นาทีเลยไหมเนี่ย เพราะว่ามันเยอะมาก โอเคจบแล้ว เราจะรอสัก 45 นะทุกคน คือดีเลย์สัก 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ให้กดคลิกรัวๆเลย คลิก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  แล้วก็ให้ถึง 50 วินะทุกคน ผมจะปิด ปึ๊บโอเคเสร็จละแล้วก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะทุกคน ผมจะตั้งว่า raid 4นะทุกคนแล้วก็ save นะครับ มีไปแล้ว5โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ลงแบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับบ๊ายบาย